สวัสดีครับแผ่นดินไทยในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้นำเสนอผลพวงของการพัฒนาที่ขาดดุลยภาพนะครับที่คำนึงถึงเฉพาะเรื่องของอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวแต่ไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนที่ต้องสูญเสียไปนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนด้านวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นต้นทุนด้านทรัพยากรด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะครับในขณะที่ภาคการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ราบลุ่มภาคกลางซึ่งถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนไทยทั้งประเทศนะครับที่นั่นเกษตรกรก็ถูกจับจูงเข้าสู่การผลิตแบบใหม่ทำให้ตนเองนั้นต้องพาตัวเองไปสู่ระบบการแข่งขันภายใต้ทุนนิยมเสรีนะครับสุดท้ายก็ต้องกลายมาเป็นผู้พ่ายแพ้ในการแข่งขันที่ขาดความยุติธรรมและสุดท้ายก็ต้องสูญเสียที่ดินทำกินที่สร้างมาทั้งชีวิตนะครับแต่ท่ามกลางความร่มสลายและท่ามกลางวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้นะครับยังคงมีเชื้อไฟแห่งความหวังที่เป็นคนกลุ่มหนึ่งได้พยายามลุกขึ้นมาเพื่อที่จะรักษาวิถีชีวิตของการพึ่งพาตนเองบนรากฐานของความเป็นไทยไว้นะครับพวกเขาได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแสงส่องนำทางซึ่งนั่นอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายและอาจจะเป็นทางรอดเดียวท่ามกลางวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้นะครับ ผลจากวิกฤตการณ์เศรษฐกิจตกต่ำที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ทั่วโลกณเวลานี้ได้เผยให้เห็นบาดแผลของการพัฒนาที่ขาดดุลยภาพลืมตัวตนและรากเหง้าของสังคมไทยได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นความหวังลมๆแล้งๆทยอยปิดตัวลง ผู้คนจากภาคเกษตรที่เคยหลั่งไหลเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมก็อับจนหมดสิ้นหนทางกลายเป็นคนว่างงานไร้ทางออก
ตอนนี้นะเศรษฐกิจก็ไม่ดีโรงงานที่ไหนเขาก็ปิดทั้งนั้นนะไม่รู้จะไปทำที่ไหนเลยถ้าไม่ได้เงินตรงนี้จะทำยังไงอะ
ตอนนี้ก็ต้องหางานก่อนนะคะ ค่าใช้จ่ายมันก็รออยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ไหนจะค่าเรียน เพิ่มลูกไหนจะค่าอะไร ค่าเช่าบ้านค่าอะไร
ลูกกี่คนนะพี่
สามคนค่ะ ต้องส่งให้แม่ทางบ้านด้วย
เมื่อจะเดินรุกไปข้างหน้าเส้นทางก็เต็มไปด้วยความตีบตันแต่เมื่อครั้นจะเดินย้อนกลับสู่รากเหง้าและถิ่นฐานเดิมชนบทที่เคยมั่งคั่งสมบูรณ์เป็นหลังพิงให้กับคนในชาติได้ก็แทบจะไม่หลงเหลือพื้นที่สำหรับการทำมาหากิน เมื่อภาคการเกษตรถูกครอบงำด้วยวิธีการผลิตแบบใหม่ มีกลไกการตลาดเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตจนทำให้เกษตรกรมีหนี้สินพอกพูน ภาคการเกษตรอ่อนแอ สิ้นหวัง และชีวิตก็ยิ่งเดินถอยห่างออกจากวิถีแห่งการพึ่งพาตนเอง
มันถึงจุดตันแล้วล่ะทิศทางการพัฒนาแบบเดิมที่เราหลงเชื่อยุโรป จนสุดท้ายก็ทำลายโลกใบนี้ ทำลายถิ่นที่อยู่ตัวเองมนุษย์ไม่รู้ว่านั่นคือความเสื่อมแต่ไปชื่นชมกับมันแล้วก็ทุ่มเททั้งชีวิต ทั้งประเทศทั้งทุกองค์กร ตั้งโรงเรียนตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นสอนคนให้ทุ่มเททำการพัฒนา และบอกว่าการพัฒนานั้นคือความคือความเจริญคือความดีวัดมันด้วยเงิน การศึกษาที่ทำลายคุณค่าตัวเองไปเห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองเห็นคนอื่นดีกว่าพ่อแม่ตัวเองนี่หรือคือการศึกษา ต้องปฏิวัติระบบคิดทางการศึกษาใหม่ทั้งระบบ ไม่งั้นชาติบ้านเมืองไม่รอด ไม่ต้องรอรัฐกลไกรัฐเป็นเครื่องมือของ ของของต่างชาติเป็นเครื่องมือของนายทุนใหญ่ต่างชาติทั้งนั้นไม่ต้องรอรัฐขบวนชาวบ้านขบวนสื่อขบวนการจัดการศึกษาพึ่งตนเองต้องรีบเกิดโดยด่วนคนไทยต้องลุกฮือขึ้นพึ่งตนเองตามปรัชญาที่พระเจ้าอยู่หัวสอน
ท่ามกลางวิกฤตที่กำลังถาโถมอยู่ณเวลานี้ ที่นี่คือหนึ่งในฐานที่มั่นของคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามจะยืนหยัดขึ้นต่อสู้ต้านทานต่อกระแสทุนนิยมอันเชี่ยวกรากไม่ยอมจำนนต่อระบบอำนาจทุนนิยมที่เข้ามาทุบทำลายให้ภาคเกษตรกรรมกลายเป็นคนง่อยเปรี้ยเสียขาไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้
เราต้องรักษาชาติเราต้องรักษาแผ่นดินเกษตรอินทรีย์เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียงให้สามารถพึ่งตัวเองและสร้างความมั่นคงให้แก่แผ่นดินไทยให้จงได้
ด้วยการยึดมั่นเอาวิถีแห่งการดำรงอยู่แบบการพึ่งพาตนเองและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นเสมือนกับแสงส่องนำทาง
ที่นี่คือศูนย์กสิกรรมธรรมชาติซึ่งมีอยู่ในทั่วประเทศเมื่อแต่ก่อนแค่เก้าศูนย์เท่านั้นแหละทั่วประเทศ ทำไมถึงมีเก้าศูนย์เพราะมันมีกล้าทำอยู่แค่เก้าศูนย์ แต่เดี๋ยวนี้เชื่อไหมครับตั้งแต่แรงต้านตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาวันนี้มันร้อยกว่าศูนย์ทั่วประเทศ ทำไมถึงร้อยกว่าศูนย์เพราะวิชาความรู้ต่างๆที่เอามาสอนในนี้มันเป็นวิชาที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชดำรัสพระราชดำริทั้งสิ้น ซึ่งพวกเรามาแปลเป็นการปฏิบัติง่ายๆทั้งนั้นคือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมดนะครับ แล้วเรามองถึงสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ย มันวิกฤตขึ้นเรื่อยวิกฤตขึ้นเรื่อยแล้วทางรอดผมคิดว่ามีทางเดียว หลักๆนะของคนหมู่มากไม่ใช่คนกลุ่มน้อยคนกลุ่มน้อยก็มีหลายทางออกเขาเยอะแยะแต่คนกลุ่มหลักของประเทศไทยคือคนไทยในกลุ่มที่เกษตรกรรมเนี่ย จะมีทางออกแค่ทางเดียวเท่านั้นคือทางนี้ คือต้องมาพึ่งตนเอง เพราะงั้นต้องทำให้คนออกจากวังวนนั้นไม่ได้ให้เขาเปลี่ยนแนวคิดจากไอ้ที่ประชาชนที่จะต้องกินข้าวให้มีข้าวกินเนี่ย จะต้องมีอาหารกินให้ทำอาหารกินไอ้ความเจริญเนี่ยไอ้นั่นมันคือเรื่องหลังนะครับสิ่งที่ดีที่สุดควรทำอันดับแรกคือมีกินลบลบคำว่าไอ้โง่โง่ออกไปซะเป็นวิชาการแบบใหม่แบบใหม่แบบไหนแบบใหม่ของพระเจ้าอยู่หัวเขาเรียกทฤษฎีใหม่ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นคือมันทฤษฎีใหม่นะครับที่พระองค์ท่านคิดมาแล้ว แล้วก็ เป็นทฤษฎีที่สามารถปฏิบัติได้จริงแล้วเอาตัวรอดได้นะ
ถ้าหากว่าเกษตรกรส่วนใหญ่นั้นยังวนเวียนอยู่กับคำถามที่ว่าทำไม ยิ่งขยันก็ยิ่งจนนะครับยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์ยิ่งทำแล้วความสุขหายไปไหนทำไมจึงเหลือเพียงแค่หนี้สินกองโตที่ผ่อนส่งเท่าไหร่ทั้งชีวิตก็ไม่มีวันจบสิ้นสักทีนะครับ ทำไมคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนผลิตอาหารเลี้ยงคนทั้งประเทศเลี้ยงคนทั้งโลกต้องกลับกลายเป็นคนต่ำต้อยไร้ศักดิ์ศรีไม่มีโอกาสแม้กระทั่งจะต่อรองราคาพืชผลที่ตัวเองปลูกมาทั้งฤดูกาลถ้าหากคำถามเหล่านี้ยังคงวนเวียนซ้ำซากอยู่ในใจของเกษตรกรนะครับการเดินเข้ามาอบรมที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ ที่บ้านสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยองแห่งนี้ก็น่าจะช่วยคลี่คลายคำถามเหล่านี้ไปได้นะครับที่นี่คงไม่ได้มาบอกหรอกนะครับว่าทำอย่างไรพรุ่งนี้จะรวยแต่ถ้าหากคนที่เข้ามาที่นี่เพื่อมาตั้งสติมาตั้งหลักใหม่เพื่อที่จะหาหนทางว่าจะย้อนกลับไปสู่ฐานชีวิตแบบไทยซึ่งสามารถพึ่งพาตนเองได้ทำอย่างไรเชื่อว่าการเข้ามาที่นี่ก็ไม่น่าจะผิดหวังนะครับ
เกิดอะไรขึ้นถึงคิดจะมาหาทางออกใหม่
อ่ามันก็คือว่ามัน ถ้าขืนทำไปก็ไม่ไหวก็จะเพิ่มหนี้สินขึ้นไปเรื่อยๆก็เลยก็เลย
ปุ๋ยมันแพง
ค่าผลผลิตมันได้น้อยแล้วค่าสัตว์ค่าจ้างค่ารถ ค่ายาฉีดค่าปุ๋ยอะไรมันก็แพง
มันจะขาดทุนไปเรื่อยๆมันจะมากขึ้นเรื่อย
นี่ลุงมาก่อน
ครับจะหาทางออกไว้ก่อน
เกิดอะไรขึ้นคิดยังไงคะ
ได้แล้วไปไม่รอดแล้วครับ ต่อไปคือจะไม่มีอะไรกินนะครับ
ถ้าพวกเราฉลาดประเทศไทยมีใครเป็นหนี้ เป็นหนี้ฉันทุกคนเป็นหนี้มากทุกขนาดถูกยึดที่ยึดทางเลยเย่ร่อนทำมาหากินไม่เป็น แล้ววันนี้ที่นี่กำลังเตรียมรับสถานการณ์ที่วิกฤตนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราจะต้องมาฟื้นฟูชีวิต เก่าๆขึ้นมาให้ได้
ชาวสวนแห่งบ้านสองสลึงอย่างผู้ใหญ่สมศักดิ์ที่กำลังปลุกคนให้ลุกขึ้นมากอบกู้ชีวิตแบบดั้งเดิมและพยายามหันกลับไปสู่รากฐานชีวิตบนพื้นฐานของความเป็นไทยที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงไม่ใช่นักวิชาการที่มีใบปริญญาระดับด็อกเตอร์แต่ก็คือเกษตรกรธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยมีชะตากรรมแทบไม่ต่างอะไรกับชาวนาชาวสวนชาวไร่นับล้านล้านคนในประเทศนี้ที่ถูกสร้างมายาภาพให้เกิดขึ้นว่าพรุ่งนี้จะรวยจนหลงเข้าไปสู่การผลิตแผนใหม่ที่อาศัยทั้งปุ๋ยยาสารเคมี จนท้ายที่สุดก็เดินเข้าสู่กับดักของหนี้สินกองโตจนเกือบจะทำให้ชีวิตและครอบครัวของเขาพังคลืนลงมา
เมื่อก่อนมันปลูกพืชเชิงเดียวแล้วมันเจ๊งหมด มันปลูกมันสำปะหลังได้หกเดือนก็ขาดทุน ผลสุดท้ายมาแปลงเป็นยางพารา ยางพาราใส่เนี่ยยางพาราประมาณสักเกือบยี่สิบไร่ผมใส่ไปเนี่ย พอใส่ยางพาราน้ำมันท่วมเมื่อก่อนไม่ได้ยกล่องนะ ผลสุดท้ายไปไม่ไหวโค่นยาง ปลูกส้มเขียวหวาน